สวัสดีครับ อยู่ในช่วง test ก่อนส่งนะครับ กับเจ้า Olympus Pen ตัวนี้เป็น อี อี เอส ทู รหัส หนึ่งสี่แปด นะครับ อืม ก็ลูกค้าแจ้งรายละเอียดมาว่า CLA กล้องก็คือจัดการทั้งระบบนะครับ ลองถ่ายแล้วภาพ ลองถ่ายแล้วภาพที่ได้เนี่ยไม่คมชัด ลูกค้าส่งภาพมาให้ผมดูในแชทแล้วนะ โอเค มันไม่ชัดทั้งม้วน ซึ่งแน่นอนว่ามีมันมีปัญหาเกี่ยวกับเลนส์นะครับ รหัสตัวกล้องตรงนะครับ หนึ่งสี่แปด นะ อืม ก็ตัวนี้ ไหนๆก็มาเช็คเรื่องระยะโฟกัสแล้วก็ CLA ไปด้วยนะครับ ซึ่งเหมาะสมมากเพราะว่าตัวเลนส์ข้างในเนี่ยเป็นลาทุกชิ้นเลย อืม ทีนี้ก็ CLA ไปทั้งหมดเรียบร้อยละ ทีนี้ก็ อืม ผมจะเอามา test ให้ดูนะ คือตอนมาเนี่ยตัวกล้องเนี่ยระบบวัดแสงเนี่ยมันทำงานอยู่แล้วนะครับ เช่นถ้าผมเอามือปิดเนี่ยปุ๊บมันจะกดถ่ายไม่ได้นะ อยู่ในโหมด auto นะครับ โหมด auto จะถ่ายไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่โหมด auto เนี่ย เนี่ยปรับไป สองจุดแปด หรือ สี่ หรือ ยี่สิบสอง เนี่ย คือต่อให้แสงไม่พอเนี่ย เอ๊ะ อ่ะ มันก็จะถ่ายได้นะครับ เนี่ย เอามือปิด เห็นไหม ถ่ายได้ แต่ถ้าอยู่โหมด auto เนี่ย แล้วเอามือปิดวัดแสงเนี่ย ปุ๊บ กดจะไม่สามารถกดถ่ายได้นะครับ ธงแดงจะขึ้นนะ อืม ซึ่งอันนี้วัดแสงมันทำงานมาอยู่แล้วนะครับ เห็นไหม ธงแดงขึ้น ธงแดงที่อยู่ด้านในขึ้นนะครับ ลองปิด เห็นไหม พอปล่อยมันก็ลง อืม คืออันนี้มันทำงานมาอยู่แล้ว ผมแค่ test ให้ดูว่า โอเค ทุกอย่างมันทำงานนะครับ ส่วนตัวปรับ ไอ เอส โอ เนี่ย เลื่อนได้ตามปกตินะครับ อืม ตัวนี้แนะนำถ้าไม่ใช้ให้หาอะไรปิดตัวซีลีเนียมไว้นะครับ มันจะได้อายุมันจะยาวนานขึ้น อ่ะ หลักๆที่ ที่มันโฟกัสไม่ชัดเนี่ย เนื่องจากมีปัญหาเรื่องเวลาถอดเลนนะ เวลาถอดเลนเสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บ มันต้องไปเช็คระยะ เช็คระยะโฟกัสด้วยนะครับ แต่ทีเนี้ยปัญหาของตัวนี้มันไม่มีชัตเตอร์ B การเช็คระยะจึงกลายเป็นเรื่องยากนะครับ สิ่งที่ผมทำก็คือ วิธีของผมนะ คือผมถอดใบเบสออก แล้วก็ใส่เลนกลับเข้าไป แล้วก็ mark นะครับ mark mark ตัวเลนว่าโอเคหมุนกี่รอบ แล้วก็เช็คระยะโฟกัส แล้วก็เอาเป็นว่ามันถ่าย มันถ่ายชัดชัวร์นะ อืม นี้ดูสภาพโดยรวม คือตัวกล้องล้างไปแล้วนะครับ ตัววิว วิวไม่เป็นฝ้า อาจจะมีฝุ่นนิดหน่อย แต่ตัวนี้ล้างไปให้แล้วครับ ก็ตอนแรกก็เป็นหลา อ่า ตัว คือถ้าตัวเลนเนี่ยมันเป็นลานะครับ ผมล้างออกให้หมดละ อืม อืม ถ้าส่องไฟมันจะเห็นชัดหน่อยนะครับ แต่ถ้ามองตามปกติเนี่ย มันจะ มันก็จะดูใส อืม แต่เวลาใช้ใสแน่นอน อ่ะ ทีนี้ ทีนี้มา test ระบบกัน auto ผม test ไปแล้วเนาะ สังเกตนะครับ เวลาไปซื้อเนี่ย ถ้าเกิดเวลาปรับ ปรับโฟกัสเนี่ย ตัวเลนส์ตรงข้างหน้าเนี่ยมันต้องหมุนตามนะ อืม เคยมีลูกค้าส่งมาว่าต่อให้โฟกัส ต่อให้หมุนโฟกัสไป infinity เนี่ย ก็ไม่สามารถถ่ายให้มันชัดได้ เนื่องจากเพราะว่า เอ่อ ตัวเวลาหมุนเนี่ย ตัวเลนส์ไม่หมุนตาม เพราะว่าใส่มาไม่ตรงล็อกนะครับ อืม มันจะมีล็อกของมันอยู่ อ่ะ ทีนี้มา test เจ้าตัวนับฟิล์ม อืม ผมจะ test ถึงสิบพอนะ อ่า สิบ ถ้าไปอีกก็เป็น สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ restart โดยการเปิดฝาหลังนะครับ ฝาหลังแน่นหน่อยเพราะว่าบุกันแสงไว้ให้ เห็นไหมครับ มันก็จะ restart มาที่ S นี้ไปชมด้านใน ด้านในล้างทำความสะอาดให้แล้ว แน่นอนว่าบุกันแสงให้แล้ว โอเค อันนี้ผมเปิดที่ F กว้างสุดนะครับ หนึ่งจุด สองจุดแปด ทีนี้ลองเปลี่ยนไปเป็น เอฟ สิบหก บ้าง เอฟ สิบหก อยู่ตรงนี้ นะครับ ตัวม่านก็จะเปิดที่ สิบหก นะ ซึ่งปกติ อื่นๆ อื่นๆ มีอะไรที่ต้อง test อีก อ๋อ มีตัวนี้นะครับ ตัวกอฟิล์มกลับเนี่ย ถ้ายังไม่ได้กดเนี่ย มันจะกอฟิล์มกลับไม่ได้นะ หนามเตยจะไม่สามารถหมุนได้นะ เพราะเวลากอฟิล์มกลับไปกอไปทางนี้นะครับ ถ้าเรากดปุ๊บ อ่ะ ก็สามารถกอฟิล์มกลับได้ ถ้าขึ้นชัตเตอร์ ถ้าขึ้นชัตเตอร์ปุ๊บ ตัวกอฟิล์มกลับเนี่ย ก็จะล็อกเองอัตโนมัตินะ เห็นไหม ก็ มันก็จะโผล่ออกมาล็อกอัตโนมัติของมัน อืม ซึ่งตัวกล้องทำงานเต็มระบบอื่นๆผมก็ไม่มีอะไรให้ test ละ เหลือที่ test สิ่งที่ควรจะ test อย่างเดียวก็คือ test กับฟิล์มจริงนะ อืม ซึ่งลูกค้าจะให้ผม test ให้ก็ได้ หรือลูกค้าจะเอาไป test เองก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเรื่องไอ้ภาพชัดภาพเบลอเนี่ย คือผมเช็คให้แล้ว อืม นะครับ ถ้าอยากให้ทางร้านเนี่ย เอ่อ ไป test กับฟิล์มให้เนี่ย ก็จะมีค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าฟิล์มค่าล้างเพิ่มเติมนะครับ เนาะ โอเค อื่นๆ ไม่มีอะไรละ ผมขอจบคลิปวิดีโอ test ไว้เท่านี้ละกัน ขอบคุณครับ